สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่นะครับก็สู่ T-N-M Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว ปั้มเบรกนะครับ ปั้มเบรก เป็นปั๊มกระทุ้ง RCB นะครับ หรือว่า Racing Boy นะครับ เป็นยี่ห้อเก่าเขาคือ Racing Boy ตอนนี้ก็เป็นชื่อเป็น RCB แล้วนะครับ นี่เลย RCB มาดูแพ็กเกจกันนะครับ ที่สีก็บอกว่าเป็นสีชาโค นะครับ หรือว่าถ่าน นะครับ บอกราคาก่อน ประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ ใส่กับ X1R ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไร เดี๋ยวเรามาแกะกัน นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ มาดูรอบๆกันก่อน อันนี้จะมีรอยบ้างนะครับ เพราะว่ามันโดนสีของกระดาษเนี่ย อาจจะทับเป็นเวลานานมีรอย นะครับ ก็มีการ milling RCB นะครับ เป็น milling เนาะ เหมือนมันเคยมีรอยนูนแล้วเขา เจียออก มันก็จะมีรอย เป็นเนื้ออลูมิเนียม นะครับ มี2ด้านเลย หมายความว่าใส่ด้านไหนอะ ไม่ว่าเราจะใส่คว่ำหรือว่าตั้งหงาย ก็เห็นโลโก้มันเนาะ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะกลับหัวกลับหางได้ นะครับ แล้วเรา ถอดตัวยางนี้ออกมานะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ย เห็นไหมมันจะมีเป็นกิ๊บล็อกอยู่ สามารถถอดตัวนี้ได้ นะครับ แล้วก็กลับหัวกลับหาง ตามรถ นะครับ บางคนใส่เกียร์โยงแบบนี้ อาจจะต้องหันหัวไปทางหลังนะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับ มีหมุด เป็นกิ๊บล็อกนะครับ ดูแล้ว มาตรฐานโอเคเลย ดีกว่าของเดิม รู้สึกชอบมากตรงนี้ นะครับ ปรับง่าย ปรับตรงนี้ได้ ปรับตรงนี้ก็ได้ เป็นตัวล็อกนะครับ ปึ๊บ เหยียบ แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับ ตัวรูเนี่ยจะมีเกลียวมาให้นะครับ เหมาะกับใส่ น่าจะน็อตเบอร์ 12 ได้ไหมไม่แน่ใจนะเบอร์ 12 หรือเบอร์ 10 แต่น่าจะ 12 12 ใส่ได้ ให้น็อตมาให้ด้วยน็อตน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็แหวนทองแดง ถอดมาก่อน เป็นน็อตแบบสายเดียวนะครับ ไม่มีแบบสองสาย นะครับ ด้านในนะครับ ผมเห็นอะไรแวบๆนี่นะครับ เป็นลูกสูบ อ๋อ เมื่อกี้น่าจะแสงจากแว่น <laughs> พอดีผมเห็นลูกสูบเป็นสีม่วงก็เลย เฮ้ย ไม่ธรรมดาเปล่าวะ อันนี้ทั่วๆไปเนาะ ธรรมดา โดยรวมแล้วที่ผมมั่นใจเลยว่าใส่ได้นะ X1R นะครับ ใส่เกียร์โยงกับขาเดิมมันได้แน่นอน แล้วก็ผมว่าโนวาน่าจะได้ นะครับ พวกโนวา อันนี้ลูกสูบมัน 14 มิลนะครับ เพราะว่า X1R ผมใช้ชุดซ่อมของโนวาอยู่ แต่ผมว่าขายึดมันน่าจะได้นะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ แต่ว่า คิดว่าน่าจะได้ ส่วนพวกโซนิกผมว่ารูเนี่ยมันใหญ่เกินไป ระยะก็อาจจะไม่ชัวร์ หรืออาจจะได้ก็ได้ นะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับ ที่ต้องเพิ่มเลยก็คือ สายน้ำมันเบรก นะครับ แล้วก็กระปุก จะซื้อเป็นกระปุกแต่งก็ได้ หรือของเดิมก็ได้นะครับ ของเดิมก็ไม่แพง นะครับ ถ้าเราไปซื้อในตามร้านขายอะไรทั่วไปก็ไม่กี่สิบบาทนะครับ ส่วนสายเนี่ยอาจจะหายากหน่อย ก็ พยายามหาตามมือสองก็ได้ พยายามไม่ใช้สายที่มันสำหรับเบรกนะครับ อย่าไปใช้พวก สายยางอะไร ผมว่า ใช้ไปนานๆมันก็ขุ่นใช้สายเบรกสีดำๆไปเลย นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามมาด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ